พักกันแป๊บเดียวกลับมาเจอกันต่อแล้ว
ค่ะเป็นการพักเบรกที่สั้นมากๆเลยค่ะ
ว่าหลังบอกเราก็ได้ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูสกู๊ปเรื่องของการลงประชามติ7
ค่ะ
สิงหากัน
เออ
แล้วกลับมาต่อ
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวจริงๆเมื่อกี้กำลังถกกันเรื่องประเด็นสังคมอยู่นิดนึง
เกือบหันหน้ามาไม่ทันเลยค่ะ ใช่
หันมาปั๊บครับผมเข้ารายการครับ
<laughs> ค่ะ
วันนี้นะฮะช่วงนี้มาดูกันที่ภารกิจพี่ฮีโร่ไปเริ่มกันที่พี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงพระโขนงครับ ผมได้ยินเสียงหนึ่งเสียงคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นั่นคือเสียงฟ้าร้อง
ฝนตกเหรอคะ
น่าจะมาแล้ว
มันมาอีกแล้วนะคะ
อาจจะมาได้ในเวลา
ค่ะ
บ่าย 2:30
ค่ะ
นั่นเองครับไปดูกันที่ดับเพลิงพระโขนงในการระงับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนนะครับเป็นบ้านเลขที่30ซอยปรีดีพนมยงค์26ครับถนนสุขุมวิท71แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครใช้สำหรับเป็นที่พักอาศัยนะครับลักษณะที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นต้นเพลิงเกิดขึ้นที่ชั้นล่างภายในห้องเก็บของเพลิงลุกไหม้ห้องเก็บของบริเวณนะครับ บันไดนะครับเสียหายทั้งหมดนะครับพื้นที่เพลิงไหม้เสียหายประมาณ8ตารางเมตรอาสาสมัครใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงถึงที่เกิดเหตุครับไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตนะครับเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟติดผนังครับพี่ๆฮีโร่ดับเพลิงพระโขนงก็เข้าไประงับเหตุอย่างทันท่วงทีครับ
อืม ค่ะขอบคุณพี่ฮีโร่นะคะมาต่อกันเลยนะคะคราวนี้เป็นบ้านแถวๆซอยอิสรภาพ 28 เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครนะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะคะสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรที่แผงควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้าน ไฟเนี่ยกินความเสียหายไปเฉพาะบริเวณแผงควบคุมระบบไฟฟ้านี้นะคะอย่างที่เห็นยังโชคดีที่ไม่ได้ไปกระทบต่อสิ่งปลูกสร้างนะคะซึ่งพี่ๆฮีโร่จากสถานีดับเพลิงธนบุรีนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ช่วยกันดับเพลิงจนเพลิงสงบไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
ไปต่อกันนะฮะที่พี่ๆฮีโร่ดับเพลิงทุ่งครุในการจับงูสิงครับเป็นงูอีกหนึ่งประเภทแล้วกันนะครับ
ค่ะ
พี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงทุ่งครุช่วยกันจับงูสิงความยาวประมาณ1เมตร50เซนติเมตรตามที่ได้รับการร้องขอจากสายด่วน199ที่บ้านเลขที่ 648/1 ซอยประชาอุทิศ 98 ถนนประชาอุทิศแขวงทุ่งครุเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับ
นี่เลยนะคะต่อกันนะคะที่สถานีดับเพลิงย่อยประชาอุทิศค่ะพี่ๆฮีโร่จากที่นี่ไปช่วยพี่น้องประชาชนจับเจ้าตัวนี้นะคะ
โอ้ ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากเป็นตัวเงินตัวทองที่ยาวประมาณ2เมตรนะคะไปเข้าบ้านคนแถวประชาอุทิศเนี่ยแหละค่ะจับได้โดยละมุนละม่อมและตัวใหญ่มากนะคะใส่กระเป๋าบาลองเชียก้าไปเลยค่ะ
ไม่น่าใช่นะผมน่าจะเป็นถุงปุ๋ยนั่นแหละฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่มากจริงคุณผู้ชมบึกเลยอ่ะ
เออ
ปิดท้ายกันที่ดับเพลิงทุ่งครุในการกำจัดรังต่อครับพี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงทุ่งครุช่วยกันนะฮะกำจัดรังต่อขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10 เซนติเมตรที่บ้านเลขที่ 163/1 ซอยพุทธบูชา 39 แยก 1 ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะมาดูสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยนะคะเมื่อวาน 12 กรกฎาคมเกิดอะไรขึ้นบ้างเริ่มตั้งแต่เพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงไปถึงที่เกิดเหตุ 2 รายด้วยกันนะคะเพลิงไหม้ยานพาหนะ 2 รายเพลิงไหม้หญ้าและขยะ 3 รายไฟฟ้าลัดวงจร 1 ค่ะภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายมา 1 นะคะจับงูไปโอ้โหเลขสวยมาก 123 ตัวหรือ 1 2 3จับตัว
นี่จะออกหวยป่ะครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะนะคะเห็นตัวเลขสวยดีจับตัวเงินตัวทอง 18 รายกำจัดรังต่อให้ 2 กำจัดรังผึ้งให้ 5 ช่วยน้องแมวไป 1 ช่วยน้องหมาไป 3 ช่วยสัตว์อื่นๆอีก 1 นะคะนอกนั้นเป็นกรณีอื่นๆคือประชาชนพลัดตกจากที่สูง 1 นะคะคือไม่ได้แบบตั้งใจที่จะกระโดดลงมาแต่แบบพลัดพลาดนะคะ
พลัดใช่ไหมครับผม นี่เป็นเรื่องราวของพี่ฮีโร่ในเบรกที่ 3 ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับกิจกรรมดีๆเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาของเขตพระนครกันนะครับแล้วก็ในช่วงหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมนอกจากการจราจรแล้วตอนนี้ฝนตกลงมานะครับในบริเวณของกรุงเทพชั้นในเดี๋ยวเราจะมีการนำเสนอเรดาร์บ่งบอกกลุ่มฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันด้วยพักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ